สองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะละทิ้งหน้าที่ก่อนที่จะมีคนเข้ามารับเวรต่อไม่ได้ ต้องรอจนกว่าจะมีคนมารับเวรจึงจะออกไปจากสถานที่ที่ทำงานเราได้ คือผมเห็นบางทีเนี่ย คู่กะเรายังไม่มาเลย ถึงเวลาปุ๊บ เออถึงเวลาเลยไปละ โดยที่ไม่ได้มอบหมายหน้าที่ หรือสมมติว่าถ้าเป็นหน้าหมู่บ้านนะรถคันนี้เข้าไปนะเราต้องมอบหมายหน้าที่ให้กัน ไม่ใช่ว่า ต่างคนต่างไปไงโดยไม่รู้ไอ้ถ้าผู้ว่าจ้างเรามาถามน่ะรถคันนี้มาจากไหนไม่รู้ครับ เนี่ยคือเราไม่ส่งต่อเวรกัน มันจะทำให้ผู้ว่าจ้างดูดูเราเนี่ยอย่างเช่นว่า เอ๊ะรอพอทำไมรถเขาเสียหายเขากะนึง
ต้องลงใน
ตัวเองรู้
ในเฟซบุ๊ก
แต่ไม่แจ้ง กับคู่กะ
เฟซบุ๊กใน YouTube
พอผู้ว่าจ้าง มาเห็นปุ๊บถามคู่กะอีกคนนึง
นี่การฟัง
บอกไม่รู้ครับ
ฟัง อาทิตย์อาทิตย์ต่อไปก็มาดู
เรื่องนี้จะเข้ามาออฟฟิศทันทีเลยเนี่ย
เอาใบมาให้สักฟังสักใบ โดนกับใบเตือนเนี่ยพี่ก้อน
เฮ้ยเดี๋ยวละ
ถ้าโดนเรื่องเข้าออฟฟิศแล้ว
มันเปลี่ยนกันแม่ลุงเกบอกไม่
มันจะเกิดความยุ่งยากครับถ้าว่าเราเคลียร์กันในหน้างานอย่างเงี้ย
อันนี้คือโอนยกเลิกสิ้นเดือนนี้
เคลียร์กับผู้ว่าจ้างในหน้างาน
แจ้งยกเลิกไว้ละ
รู้เรื่อง คือเรื่องมันจะง่ายขึ้นเพราะว่า
สี่เดือนแล้ว
ถ้าเกิดกรณีความเสียหายอะไรปุ๊บ เราแจ้งทันทีเนี่ย
ต่อ
อะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะเรื่องก็ไม่รู้เขาว่าเขาไปลงทีใหญ่เลย
มันจะทำให้เรื่อง ราบรื่นขึ้นไม่ต้องมาวุ่นวายเข้าออฟฟิศประสาน
ลูกน้องก็ออกไปหมดแล้ว
ทาง
งานหลายเรื่อง
โครงการคอมมิวนิด้าก็ปีกว่าก็แสนกว่าก็ยังไม่ได้อันนี้มาอีกแสนกว่าก็ยังไม่ได้
คือสาม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะต้องถึงจุดหมาย
ไอ้นั่นน่ะไอ้โกบอนมันไม่ยอมแจกเงินหรอก
ถึงจุดที่ทำงาน ก่อนเวลาอย่างน้อยสิบห้านาที
ที่เขาพูดอย่างลูกน้องก็ออกไปหมดแล้ว
บางคนเนี่ย
ดีทำไมเขาจะไม่จ่าย
มาสาย
อย่างเดียวมันจะไม่ทำกำหนด
สายมั่ง
ตามกำหนด
คนรอก็รอประจำเนี่ยก็มี
เดี๋ยวก็รอเนี่ยเขาว่าถ้ามันยกเลิกมันก็จะเอานั่งร้านไอ้พวกนั้นออกรื้อรื้อออก
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมว่า น่าจะไม่มี
มันจะเหลือลูกน้องอยู่คน
เนาะ เข้ามาให้เขาเห็นให้ผู้ว่าจ้างเห็นหน้าก่อนสักสิบห้านาทีก็ได้สักสิบนาทีก็ได้
ถ้าพรุ่งนี้ไอ้ไอ้ทีมใหญ่มันรู้
อย่างน้อยนะ ไม่ใช่ว่าเจ็ดโมงเป๊ะบางคนมา
ทีมใหญ่ก็จะได้เอา เดี๋ยวมันก็
ตั้งแต่หกโมงครึ่งอะนั่งเล่นอยู่นู่นรอเวลาเจ็ดโมงเป๊ะแล้วมาถึงหน้างาน ก็มี
ตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องหรอก
มีหลายรูปแบบ
มาที่ผู้จัดการ ตกไปตอนเย็นก็ยังไม่ว่าอะไร
เข้าก่อนเวลาออกก่อนเวลาแล้วก็
ตอนเช้าอีกวันก็ไม่ว่าอะไร
การมอบหมายหน้าที่กันเนี่ยสำคัญ
ตอนเย็นกลับไปเขามาตรงกันว่า ก็เต็ม
สี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะต้องปฏิบัติตามคำสั่ง
เขาไม่ได้ ลูกน้องไม่ได้มี
ที่ทางบริษัทหรือผู้ว่าจ้างกำหนดให้เท่านั้น ถ้าบุคคลอื่นเข้ามาเนี่ย
เป็นความแตกต่าง
เป็นใครไม่รู้มาแอบอ้างเนี่ย เหมือนอยู่มู่มู่พลาสติก บอกว่า มันจะมีสายตรวจของบริษัทเก่า กว่าจะไปกว่าจะไปถึงหน้าไอ้ ที่เกิดเหตุเนี่ยกว่าจะแจ้งกว่าจะประสานงานเนี่ย รอเป็นเวลา บางทีข้ามวันอย่างเงี้ยจน
ถ่ายหัวท้ายท้าย
เรื่องมัน
ท้าย ถ่ายหัวท้ายท้าย
ถึงออฟฟิศแล้วแต่เนี่ยพอไอ้สายตรวจไปถามนะอ๋อเป็นเมื่อวานครับ อ่ะ
เขาแจ้งไงเหรอ
บางทีรถเข้ามาเงี้ย รถเข้ามาเงี้ยกว่าจะลุกจากเก้าอี้ได้เดินสโลว์เยอะเยอะไปเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ
เขาแจ้งให้
ว่า
ได้
ส่วนมากของเรานี่จะเป็นหน่วยงานบริการเนาะ เป็นหน่วยงานบริการนี่ก็ มันต้องมีความตื่นตัว ตลอดเวลา แต่ว่าเบื่ออย่างเดียวนี่ ไม่ไหว
แล้วก็จะให้เราไป รอ
หก ห้ามบุคคลภายนอก ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับงานเข้ามาในสถานที่ของผู้ว่าจ้าง บางทีบุคคลเนี่ย เอาเพื่อนมา เอาเพื่อนมาคุยด้วยในป้อมอย่างเงี้ย เอาคนอื่นเอาแฟนมาด้วยเงี้ย มันก็มี แต่ว่าห้าม คุยคุยข้างนอกได้แต่ว่าห้ามเข้าไปในป้อมหรือเข้าไปในหน้างาน ว่าบางทีบุคคล เจ้าของหมู่บ้านหรือจะเป็นผู้ว่าจ้างของเรานะเข้ามาเห็นนะมันดูไม่เหมาะสม บางทีผมเข้าไปอยู่อินเตอร์เอ็กเพรสเนี่ย มันจะมีพนักงานมาแจ้งผู้จัดการบอกว่ารอพอเอา แค่ว่าแขนเสื้อนี่ครับ เห็นหลายๆคนยังยังอันนี้อยู่ ยังพับแขนเสื้ออยู่ ไปบางทีเนี่ยเห็นผมเนี่ยปุ๊บที่ประลงเนี่ย นะ คราวหน้าผมเอาจริงๆแล้วนะ เออถ้าเราไปล้างมือไปอะไรเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ
ไปฝั่ง นะไปยืนฝั่งคุณลงมั้ง
โอเคอยู่แต่ว่าออกมาในนั่งในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ไปไปฝั่งคุณลง ไปฝั่งคุณลง
คือว่า เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยบางคนหมด บางคนรองเท้าแตะ ก็มี เนาะ ดีนะไม่ถอดเสื้อด้วย ผมก็อยากให้แต่งตัว ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย
มากมาก ส่วนหน้าบ้านแป๊บหนึ่ง
เก้านะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะต้องเปิดประตูเข้าออกและล็อกให้เรียบร้อยทุกครั้ง คือถ้าเราสมมติว่า จะเป็นหน่วยงานไหนก็ช่าง คือว่าเขาเลิกงานหมดแล้ว เราจะต้องล็อกประตูหน้าประตูหลัง หรือบางทีเนี่ยล็อกประตูหลังก่อนประตูหน้าเราเฝ้าอยู่ คือ ถ้า บางทีละเลยหน้าที่อย่างเงี้ยบางทีพวกไม่หวังดีทั้งหลายเนี่ยเข้ามา เข้ามาข้างหลังเนี่ยโดยเรา ไม่รู้เพราะว่าประตูมีสองด้านสามด้านแล้วแต่ บางทีก็ไม่มีประตูเลย เดินเข้ามายังไงก็ได้ มันก็เป็นจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งที่เราต้อง ควบคุมไว้ ให้มันในนี่หน่อย รัดกุมหน่อย แต่บางทีนี่ ตามหน่วยงานไซต์ก่อสร้างบางทีเปิดโล่งโจ้งเลยครับพี่ แต่เราจะเน้นตรงนี้คือเดินตรวจเอา นะ ตรงนี้จะเป็นหน้างานส่วนมากจะเป็นหน้างานก็รักษาความปลอดภัยแล้วตรงนี้คือดูแลทรัพย์สินแล้ว
ผมเห็นโลโก้ด้านบนไปแล้ว โลโก้ด้านบน
ถ้าจุดบริการเนี่ยคือหน้าหมู่บ้านตามโรงพยาบาลที่เราเคยอยู่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการตรวจค้นของรถเข้าออกเนี่ยสมมติว่า บางทีมันจะมี นะครับพวก ผู้รับเหมา หรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันขนเหล็กออกจากโครงการหรือใช้ก่อสร้างต่างๆเนี่ยไปขายก็มี ไม่ใช่ว่าไปขนช่วยเขานะ แต่เราคนแบ่งกันคนละครึ่งนี่นะไม่เอานะ ถ้าเกิดเขาเสียหายไล่ออกปรับอย่างเดียวนะ บางทีขนเหล็กจ้างนั่งจ้างนี่หน่อยนึงนะทำเป็น ครับ ไป เนาะ ห้ามละเลยหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะ คือ หน่วยงานเนี่ยคือหน้างานเป็นยังไงเขารับมอบหมายมอบหมายเนี่ย ไอของงานเนี่ยคือเขาจะมีบางบางที่เขาจะมีสโคปงานคือทำตรงนู้นตรงนี้ ไปเดินตรวจจุดนั้นให้หน่อยนะ จุดนั้นเน้นเป็นสำคัญนะ อย่างเงี้ย เราคือ มันน่าน่าจะไม่มากเท่าไหร่หรอก นะคือถ้าถ้าเราทำให้ได้ตามเป๊ะๆอย่างนั้นอ่ะ เป๊ะที่เขาผู้ว่าจ้างมาเราไป เสนอหน้างานมาให้อย่างเงี้ย เสนอไอ้ความรับผิดชอบของเรามาเนี่ย คือถ้าทำตรงนั้นได้นะ มันจะ ทำให้หน่วยงานเราอยู่ได้นาน
ตายไม่ค่อยจำ
ก็ ส่วนมากนี่
ดูมันก็แล้วกัน
ต้องมีความรัก ต่องาน และอาชีพที่เราทำอยู่ สักแต่ว่ามาทำหาเงินแต่วัน อย่างนี้ก็ไม่ใช่ บริษัทของเราก็เป็น อย่างหนึ่งคือเรากอบโกยได้ กอบโกยได้เรื่อย ทำดีก็อยู่ในนาน ทำไม่ดีก็โดนไล่ออก ครับ ห้ามขัดคำสั่งของ ผู้บังคับบัญชา บางทีเนี่ยสายตรวจหรือใคร สั่งงานมาเงี้ย โอ้เขาไม่ท้าเราเนี่ย บางทีนี่บางทีเขาให้ไปควงเวรอย่างเงี้ย
พอพอ สิบนาที
ถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ
ไหนสิบเอ็ดนาทีเออถ่ายยาวเลยถ่ายยาวเลยไม่ต้องกดพักถ่ายยาว
บางทีเราจำเป็นไอ้สายตรวจจำเป็นตรงนั้นขาดลาไม่สบาย
หลักฐาน
ไม่สบายด่วนเงี้ย
หลักฐานพิเศษ
บางทีเราโทรเรียกให้มาช่วยงานเงี้ย ผมไม่ไหวนั่นนี่ อยู่นั่นอยู่นี่อ้างไปสารพัดเขามี
ไม่งั้น เอา สองคนนั่นพอ ต้องเป็นมาเป็นพนักงานสีพักได้ไหม ดูแล
ห้ามเล่นการพนัน
ต้องพักเลย ก็เป็นรางวัลเลย
ในสถานที่ทำงาน
สับเปลี่ยน
ทั้งในขณะปฏิบัติหน้าที่หรือนอกเวลาปฏิบัติหน้าที่
งั้นคิดว่า
และนอกเวลาปฏิบัติหน้าที่
มีอะไร
ก็ อย่างรับ
แค่นี้ก็หลัก การ
ว่า
เราการประกัน
แต่ในขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
หมดยังอ่ะหมดยัง
บัตรแปะอันเนี้ยผมว่าเอา
ยัง
หมดยัง
ออกนะ
ยังเดี๋ยวไปกับ
บัตรเหรียญแปะอันเนี้ย
จังหวะ
ยังมีมาอีกเหรอ
บางคน ไปเข้างานอย่างเงี้ย
นี่เราอยู่ไหนไม่มา
ไปดูจุดเนี่ยเอ๊ะไม่มี ไปไหนวะ
เพราะว่ามัน
ผมอยู่ข้างหลังครับ
เนี่ยมัน
ผมอยู่ข้างหลังครับไปตรวจข้างหลังไม่มีบอกมันอยู่ข้างหลังครับ
เขา เขาได้เกิน
ไปเขียนนะโจ้กันอยู่ในวงไพ่ไม่เอานะ
ผมไว้ แต่ว่าลูกน้องมันบอกมันมันมันบอกลูกน้อง
มีบัตรมียัง ไม่มียังยังไม่มี มียัง
ว่าลูกน้องไว้ไหนมันก็ได้
ห้ามละทิ้งหน้าที่
ยืนอยู่
พักก่อนได้
ขณะ
ยืน
ป่ะครับ
ปฏิบัติหน้าที่โดย
ตลอด
พักกันได้ป่ะ
ไม่มีเหตุอันควร
ยืนเรื่องรักยืน
พักแต่พักกดตัวกลางด้วย
ก็จะได้หาคนไปสแตนบายได้เนาะ ถ้าไปเลยอย่างนี้มัน ผู้ว่าจ้างโทรมาไม่รู้ครับ คือตรวจก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ บางทีไป คนที่หายไปอ่ะบางทีบอกว่าอ้างไปซื้อกับข้าวบ้างไปนี่บ้าง พอถามเจ้าตัวบอกผมไม่สบายไปครับไปหาหมอ ว่าถ้าเขาโทรมาถามผมผมก็หาข้ออ้างไปอย่างนั้นแหละ ข้อสิบหกห้ามอ่านหนังสือดูโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์ในขณะปฏิบัติหน้าที่ ตรงนี้นะ มีเยอะ เพราะว่ามีเยอะ
ผมไปสมัคร
บางทีเนี่ย นั่งจิ้ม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 อยู่เนี่ย ผู้ว่าจ้างมาปุ๊บ เขาเขามองเป็นไง นั่งจิ้มอยู่ เขามองแล้ว นี่รอพอหรือจ้างมานั่งเล่นโทรศัพท์อีกอย่าง มันก็ดูไม่ดีอีกอย่างหนึ่ง คือเรื่องโทรศัพท์เนี่ย มันโดนโยกย้ายหลายที่แล้วนะครับ
ไปสมัครแล้ว
นะ
ว่าเออไปแล้ว
เดี๋ยวพงศกร
ไปสมัคร
ไอ้ช่วย
คนหนึ่งละ
คนนะมันต้องยิ้ม
ตั้งนี้
มันต้องยิ้มเลย
อ่า
รออยู่
<laughs> การนี้ไปอยู่ชายแดนได้สวยนะ
การเฝ้าดูแลและสถาน
สนามรบนะ
ดูแลสถานที่นะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาห้ามมีให้บุคคลภายนอกซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใน บริเวณของผู้ว่าจ้างหรือผ่านเข้าไปในเขตห้าม ต้องห้ามยกเว้นจะได้รับอนุญาตจากผู้ว่าจ้าง บางทีรถเข้ามาเนี่ย ผู้ที่ถูกระ
โพสต์แล้วมึงไทย